เปลี่ยนครับเปลี่ยนนิดนึงครับ
อ่า เป็น
เริ่มบ่าย เดี๋ยว
เอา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 
อัดเด็กก่อนเด็กตั้งสิบแปด
ประชาชนครับประชาชนเตะตอนบ่ายครับ
แต่ละสนาม
อืมเมื่อกี้กรรมการ หันตะหม้อกันหลายหลาย
เอาสิบห้าปีจบก่อน
อ่าสิบห้าปีจบก่อนแล้วค่อยเตะประชาชน
อืม สามสนาม
สิบห้าปีล้วน
หกสามสิบแปด
อ่าตอนนี้สนามตอนนี้เราจะเป็นอ่า
สนามละหกคู่
สิบห้าปีเตะให้จบเลย
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับเอาแค่ประมาณสองคู่สามคู่แล้วเราไล่เข้ากลางเอา
ทีมเยอะเรื่องก็เยอะนะครับ ทีมเยอะเรื่องเยอะ
ๆสนามอะ
สองสนามอะ
ก็ วุ่นวายเป็นธรรมดานะครับบางทีเวลาเนี่ยมันจะให้
หลาย
ไม่นี่ไม่ได้หรอกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไล่
กูมึนกูอะ
อัดเด็กไปมั่งก่อน ประชาชนมาเลยยังสนามละให้
ไปสนามที่สองไอ้ไอ้คู่เนี้ยให้คู่ที่สองเตรียมตัวไว้เลยคู่ที่สองเตรียมตัวไว้เลย แต่เข้ามาก่อนพร้อมก่อนเดี๋ยวเราจะ
คู่ที่สองดับเพลิงเฟียงละ ดับเพลิงกับเฟียงละเตรียมไปด้วย คือคือเตรียมทุกทีมเลยสิบห้าปี
เรียกใครทั้งลง
สามสนามแค่จุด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 
เดี๋ยว
เฟียงละดับเพลิง
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนมาอย่างเมื่อวานอีก
เนี่ย อีกสนามหนึ่งน้องไอ้คุยประดูทั่วอาทิตย์ คุยประดูทั่วอาทิตย์มารายงานตัวมารับไปส่งรายชื่อนี้ดีกว่า
คงรับใบส่งรายชื่อไปแล้วให้ให้เตรียมพร้อมเลยเตรียมพร้อมไปเลยใส่สตรงสตั๊กสนับแข้งรอไปเลย
เออ
ถ้าได้ยินประกาศตรงนี้ปุ๊บลงสนามเลย
เออ เวลามันในโปรแกรมมันสิบสองนะครับเราแข่งสิบเอ็ดสี่สิบห้ามันคงไม่ ไม่เป๊ะ
เอาสนามนี้ลงแล้วครับผมพักกันแป๊บเดียวเองครับ
วัดโพ
สามนาที ชุดบาเยิร์นมิวนิกที่นำอยู่หนึ่งศูนย์ สนามนี้ชอบหยอดกับคลองพิไกรครับยังศูนย์ศูนย์อยู่เสื้อสีขาวคลองพิไกรครับ ทีมชอบหยอดครับชื่อทีมน่ารักนะครับ เอาไปไปชื่อเป็นหนึ่งใบเขียนเรียงเบอร์มาให้เรียบร้อย เสื้อสีอะไรเขียนมาเลย เสื้อสีอะไร สีขาวเขียนวงเล็บไม่ต้องวงกระดาษชุดเสื้อสีขาว
เตรียมทีมไว้ทุกทีม
เพราะเด็กมันเที่ยวมีแต่
ชื่อทีมอะไรก็เขียนชื่อด้วย
จะได้ไม่เหนื่อยสิบสอง
ดับเพลิงเฟี้ยวละ
มันเต็มแล้ววะน้อง
คุยประดูทั่วอาทิตย์ คือเตรียมทุกทีมนะครับตอนนี้มันจะสามสนามมันถึงเร็ว สนามไหนว่างเราเลือกลงเลือกลงเลือกลงมันจะได้ เจ็บติดฝน ไอเอิร์ธ ไออ๋อง เดี๋ยวรอบางลาดแป๊บนึงเราเข้าร่มหน่อยอย่าไปไปไกลอย่าไปไกล
บางลาดยังมาไม่ถึงครับแล้วจะเปลี่ยนคู่สลับคู่เอาคู่ที่สองขึ้นไปเตะก่อน คู่อะไรนะ ดับเพลิงจูเนียร์กับเปียวงอเลยมั้ย
อืม
ฮะ
แต่ว่าเพื่อนทีมไหนเหรอ
ทีมอะไรเอิร์ธ
ไอ้บุ๊ด
โอ้โหทีมอะไร
เปียวเงาะเปียวเงาะเปียว
ฮะ
หลางหมู
ล้างหมู
เอาล้างหมู
ล้างหมูมันเตะตอนไหนอะ
ล้างหมู เริ่มแล้วหมูจูเนียร์เนี่ย
เอาล้างล้าง
เนี่ยเตรียมไว้ให้ดี
เอาล้างหมูยังยัง เอาเราเอาเราเอาคู่คู่ถัดจากคู่นี้มาเตะก่อนเลยไหม
ข้างหน้า ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่
ทีมอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ่อ
โปรแกรมอะไร
ดับ
ทีมอะไร
เอาดับเพลิงจูเนียร์กับเฟี้ยวง้อเลยเนาะ อาทีมวอร์มทีมอะไรนะนู้นอ่ะ
สนามสองคู่แรก
นู้นอ่ะ
อืม ห้วยยางบีห้วยยางเอคู่สองต่อเลย
เอเจอล้างหมูเลยไง
เออ
เฮ้ยเจอไปแล้วเจอก็แพ้
ก็ จับฉลากอะเออจับฉลากไว้งั้นแหละ
ไม่เป็นไรแล้ว
ประกบคู่อะ
เออ
แต่แล้วจะอีก
เจอแล้วเจออีกเออชวนไปเล่นไฮโล
ทั่วทิศทั่วทิศ
ต้องไปตรง
ทั่วทิศอยู่ไหน
สนามสนาม
ต้องไปรับสมัครต้องอะไร
สนามสองสนาม
เยอะ มึน
ทั่วทิศ
นี่สนามหนึ่งเนี่ย
สนามสอง
เนี่ยเนี่ยหนึ่ง
นี่คู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่
มาแล้วทั่วทิศเจอเลย
อ๋อนี่
ทั่วทิศลงวอม
ไม่พี่
คุณมาดูลงวอม
ร้อยคู่หนึ่งเซตก็มาเล่นก็ต่อคู่สองต่อมานี้
มาสนามหนึ่งได้เลยทั่วทิศคุณมาดู
แล้วพรุ่งนี้เราจะเหลือแค่รอบนี้
มาใกล้ๆตรงนี้หน่อยเหรออย่าไปอยู่ไกลมุมกันนะ
ฮะ
นี่สนามอะไรนะ
สนามสองเนี่ย
จะได้เรียกลงเร็ว
อ๋อสนามสองหมดเลยเออ
ทีมเสียงดังดังเนาะ
ก็พี่จะไม่ได้
กลัว
จะได้ไม่ต้องไปเล่นนี่นะครับเพราะมันแบ่งเป็นโซน
พรุ่งนี้สิบห้าปีก็หลายคู่เด้อ
เอาอย่างนั้นก็ดังดังได้ยินได้ยิน
รับเยอะ
กลัวจะ ติดฝนไม่ใช่อะไร แต่กลัวฝนจะมา ป้าคุณมาดูกะ
เหลือแค่นี้เลย
อืม สนามหนึ่ง
ทั่วไทย
เมื่อกี้บอกโทษชิดแก
เออทั่วทิศ ทั่วทิศก็ทั่วไทยเหมือนกันเลยล่ะ คุยไปดูนี่
เหลือสิบแปด
พี เค ดี คุยไปดูอ่ะ
สนามสอง ส่งให้ชื่อไหม
ใบเก่าใบเก่าตัวเดิม
คุยประดูกะทั่วทิศเหรอ เด็กสังตลาดกับบางราชก็เตรียมไว้เลยทุกทีมว่ากันเตรียมไว้ดีกว่านะครับเหรอ พอครู
กันเอง
อ่านชื่อทีมไหนก็ครับก็ครับแถวนี้มั่งไม่ใช่เงียบเป็น
ทั่วไทยสบายหน่อยวะ
ไปไป
สบายเขาหมดเลยจับได้
ไก่เอาดุนดุนดุนเลยไง เอาดุนเดียวเนี่ยเอาไปดุน
เป่าคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเป่าคนเดียวดุนดุนดุนเลย ขึ้นไป ถ้าไม่ไหวก็ยกมือ <laughs> แต่วิ่งเป่าคนเดียวมันจะวิ่งผ่าสนามมันจะเหนื่อย คนเดียวสองคนมันจะเลาะเลาะเลาะ ง่ายกว่า เส้นออกก็ง่าย เอาละครับ พี่ไก่ ชอบหยอด
เอาสนามหนึ่งสนามสองก็แค่สนามสามสนามกลางนี่เรียกว่าสนามสามนะครับ อ่าสนามกลาง มาดูที่สนาม เสื้อขาวกับเสื้อสีส้มนะครับยัง ศูนย์ศูนย์อยู่ หยอดลูกนี้อ้าวเป็นประตูแล้วครับคลองพิไกร หมายเลขสามครับหยอดลูกนี้เข้าไปครับชอบหยอดใช่ไหมอ่า ของพิไกรเลยหยอดให้เลยครับหลังผู้รักษาประตูเข้าไปครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนสนามนี้
คุณไปดู คุณไปดู
ยังไม่ถึงเวลามัน
ไม่ได้ ตอนนี้สิบห้าปีจะต้องอยู่ในบริเวณนี้ทุกทีมแล้วนะครับ
อ่า เดี๋ยวเสียงคุณทีมมั่งเสียงนั่นแหน่มั่งสลับกันเนาะ ฝนตกตกเยอะเมื่อวานนี้ทำให้สภาพสนามก็ก็โอเคกับเมื่อวานนะวันนี้รู้สึกว่าขี้ฝุ่นจะเบาลงไปแล้วเบาฝุ่นแล้วครับ แต่สนามหนึ่งนี่ยากค่อนข้างจะยาวพอดีแล้วครับสำหรับคนที่ชอบพุ่งชอบล้มละ เอามาแล้ววางพึงวางพึงโอ้โหแยกเขี้ยวกันเลยครับไม่ทัน ตัวใหญ่กว่านะครับวัดโคนะครับเสื้อไบเดนมิวนิก สีขาวของพี่ไก่ครับสนามสองนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับลูกนี้ลอดวางขาภาษาบอลเรียกว่าดากนะครับดาก ถูกสามประตูตุ้ยนุ้ยของทีมชอบหยอดครับฟางไป ของพี่ไกลทำเกมบุกได้มากกว่าครับ เป็นการแข่งขันในรุ่นสิบห้าปี จบสิบห้าปีก็จะเป็นการแข่งขันรุ่นประชาชนทั่วไปครับ รอง หนึ่ง เอ กับสิทธิพร
ช่วย ครูไปดู ทั่วอาทิตย์รออยู่ นี่ส่งรายชื่อเมื่อกี้นะเพื่อดูลงสนามนะครับเสื้อหลวงมั้งเนี่ย มาเลยจะมาเลยลีลา อืม
อ่าใช่ใช่ใช่ไหมใช่คุยไปดูไหมลงสนามมาใช่ไหมหนูลงมือดิ ไม่ได้ยินแล้วมั้งอ่ะไม่ได้ยินแล้ว
เราจะแข่งน้ำพงเลยกันเหรอ
ต้องตะแคงแม่งเลยคุณทีม อ่าไอ้หนูวิ่งมาในทีมอะไร ตัวอาทิตย์อ่าอะไรชื่อมา ผมมีสำเนาบัตรประชาชนมาด้วย สำเนาบัตรมาเรียบร้อยอ้าวทางไล่มาแล้วเนี่ย ใช่ไหมคุย
บางลาดเขียนรายชื่อเรามาส่งเลยนะ
คนที่ คนที่ยังไม่ยก
อ่าเดี๋ยวต่อคู่นี้ก็แล้วกันนะเพราะว่าเราเรียกเรียกคู่ถัดไปมาเตะแทนคู่ท่านแล้ว
ส่งแล้วเหรอ ทั่วอาทิตย์อ่ะ
อ๋อทั่วทีมมีแล้ว
อ่านี่แหละหลักฐานมันหลักฐานเอาเก็บไป
เก็บไว้เก็บไว้ให้หลักฐานมาเพราะว่าเราระบุไว้ว่าต้องมีสำเนาบัตร จริงๆก็เอาบัตรบัตรบัตรจริงด้วยแต่พอดีมันโอ้โหการทำงานเราก็มีอยู่ตอนนี้นะครับต้องมีต้องตั้งโต๊ะยาวๆครับ โต๊ะนี้รายงานตัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่เด็กหลังตลาดจะไปไหนกันหนู บางลาดเข้ามาแล้ว
ทีมอะไรคะ
แต่เอาคู่นี้ลงก่อนทั่วอาทิตย์กับหูกระดูก่อน
เสื้อเหลืองเสื้อเหลืองคุยไปดูไหม หูประดูคุยไปดู
บางร้านทอน สี่ร้อยใช่ไหมทอนหกร้อย
อย่าลืมค่าประกันค่าสมัครด้วยนะครับสิบห้าปี เออเล่นเดินเหมือนกัน ตัวเดียวมาก
เก้าศูนย์โอ้ยแล้วของเขาแม่งยังรู้อีก
สนามกลาง
เสื้อเอี่ยม
กินเด็กก็ไปสอนเด็ก
เสื้อเอี่ยมสีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อเอี่ยมสี
สีเขียว
สีเขียว
โน่นโน่นเอาไปโต้เลยลูกเน่เน่
อ่ะครูครู สันคอนครับ
ไปประตูซ้าย อ๋อขอบอกเอานี่ด้วยใช่ไหมไก่อ่ะ
ป้านั่งรอเลย
โอเคแป๊บนึง นะครับทุกทีมนะครับยืดวอร์มไว้รอเลยนะครับ เพราะว่าเรามีสนามมีที่ว่างไว้ยืดไว้วอร์มนะครับ พอเสร็จก็ ลงได้เลยทันทีเหมือนวอลเลย์บอลนะครับ จะมีที่ว่างไว้ให้
อ่าก็วอร์มกันได้เต็มที่ครับยืดเส้นยืดสายเตรียมพร้อม หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับเสื้อสีขาวของกองพิไกลนะครับนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนสนามนี้ก็เป็นครึ่งหลังครับสนามหนึ่งนี่สนามตรงกลางนี่เขาเรียกว่าสนามหนึ่งนะครับเสื้อเสื้อลายนี่บาเยิร์นมิวนิกที่วัดโคครับนำอยู่หนึ่งศูนย์นี่เป็นครึ่งเวลาหลังแล้ว
เดี๋ยวคอยหลังให้เลยอ่านได้เลยนะ
ส่วนสนามสนามหนึ่งกำลังวอร์มกันอยู่นะครับคุยประดู คุยประดูกับทั่วอาทิตย์นะครับเมื่อจบคู่ คุยประดิษฐ์กับทั่วคุยประดูทั่วอาทิตย์แล้ว ก็ จะเป็นคู่บางลาดนะครับบางลาดเพิ่งมาถึงบางลาดก็ให้เตรียมไว้นะครับบางลาดกับเด็กหลังตลาดนะครับโอ้ยต้องไปซื้อถ่านซะแล้วเนี่ยถ่านจะหมดแล้วก็
ไปเลยเปลี่ยนไปเลยหาบอล
ตกลงเขามีถ่านสำรองมาหรือเปล่าเนี่ย คงจะ standby ไว้มี เตรียมพร้อมไว้นะครับ
มีทางสองไหม
ตอนนี้ก็เที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรง วันอาทิตย์ที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดในช่วงวันหยุดยาวนะครับ วันหยุดเราไม่หยุดครับเรามี นะครับลูกหนังในหัวใจนะครับทุกคนทุกท่านณสนามแห่งนี้นะครับ เราไม่ไปเที่ยวไม่ไปไหนต่อไหนครับ
เด็กตลาดมานี่เลย
บางลาดกับ
เด็กตลาด
เด็กเด็กหลังตลาดครับทีม
ครับ
รอยัง ครับสนามหนึ่งพร้อมแล้วครับ จบไปแล้ววัดโคชนะหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วัดโคชนะหนึ่งศูนย์ครับอ้าว เด็กหลังตลาดครับสนามกลางนี่ ลงวอร์มเลยครับสนามกลางนี่เด็กหลังตลาด กับคุณ ทั่วอาทิตย์ นะ
นี่มันหลัง พวกเด็กพุทธนี่
อาทิตย์บางลาดครับเชิญครับ บางลาดกับอะไรนะ บางลาดกับเด็กหลังตลาดครับ ทีมบางลาดกับทีมเด็กหลังตลาดสนามหนึ่งพร้อมแล้วครับสนามไม่ว่างแล้ว
บีเคสิครับ
มาลูกเอิร์ธมาลูกเอิร์ธเมื่อกี้เห็นวอร์มกัน
พี่รักใช่ไหมผมรัก
เดินนู่นคงจะบางลาดแล้วเนาะ ด้านหลังประตูด้านนู่น มาเลยครับยกกระติกน้ำถังน้ำมา ลงขอบสนามเลย
อ่าเสียใจ จะใส่เหี้ยอะไรนะ
เพื่อทีมแล้วกูทีมจะลงเป่า
ไหนแล้วพร้อมยังน้องเป่าแล้วเนี่ย
เอาเป่าลูกบีเรียกเลย ทุก อาสนามบางลาดครับบางลาดกับเด็กหลังตลาดครับ คุณตัดสินลงสนามนะครับ
พี่ครับฝากขอบคุณการด้วยครับที่มาสนับสนุนข้าวให้กับผู้ตัดสินวันนี้ มาแล้วอยู่ในห้องครับพี่ไม่ต้องให้มันมันสนับสนุนพี่ น้องมันมีน้ำใจ
แหมหล่อหัวแหนกลับบ้านอ่ะ
ได้ขนมเลย
ไอ้กายเหรอตังค์ไม่ได้